วันนี้เราจะไปแจกสติกเกอร์ไปเดี๋ยวเราจะพาเตรียมตัวกัน
แจกสติกเกอร์ แต่ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย <laughs> ตอนนี้ไปกันสองคนนะคะ คุณสุธกรนอน มาไปกัน วันนี้แจกสติกเกอร์ก็ให้หลายคนอยู่นะ
อืม
ส่งไปรษณีย์ด้วย
ใช่
มีคนอยู่ไกล
ไป
ตัวออกเดินทางก็จ้า
ไป
Let's go เออ
สวัสดีครับ สวัสดีปี
ไม่
ใหม่แล้ว
แล้ ว
ขอไทยจงแก้ว
ไม่รู้จักอ่ะ
ดวงไท ย ฮะ
ไม่รู้จักอ่ะรู้จักเขาสวัสดีปีใหม่แล้ว วันนี้เราจะไปแจกสติกเกอร์ แล้วก็
เราต้องไปที่นี่ก่อน
ไปไหน
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์เพราะว่ามีคนอยู่ไกล เราก็ต้องส่งไปให้
ใช่
เพราะว่าเราไปไม่ถึงหรอกอยู่ไกล
<laughs> ป๊า
วันนั้นเราไม่หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ป๊าไปได้นะ ถ้าลูกไม่อยู่
อ้าวเขาพูดอย่างเงี้ย
ถ้าลูกไม่อยู่อะป๊าไปได้ ใครอยู่ที่ไหนป๊าก็ไปส่งได้
อ้าวให้พูดอย่างเงี้ยไม่สงสารเหรอ
สงสาร สงสารอะไร เรายังโดนแบบนี้ดูด้วยกันอยู่เลย
โหดีนะเห็นก่อน อึ๊บ ตอนแรกถึงไปรษณีย์แล้ว โทรโมกันดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดู ส่งเป็นสติ๊กเกอร์ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะส่ง แบบไหนมันจะโอเคหรือเปล่า ส่งเป็นแค่
ไปดูก่อน
นี่ เราซื้อ เราเอาซองนี้มาใส่ สติ๊กเกอร์
มันแจกแค่สองอันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แจกแค่สองอันไม่ใช่เหรอ
โหมีหลายอันลูก
อ๋อเหรอ
หลายคนเลย ส่งให้แล้ว วันนี้ส่งไปรอบแรกก่อน รอบแรก ไปส่งกัน
ไปต่อไปต่อไปต่อไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปถ่ายอยู่ค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปไปส่งเลยไปเลยส่งงานเลย ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะทุกคน ไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ไปต่อ ต่อต่อน้อง นี่นะคะป๊าป๊าเขากำลังไปส่งไปรษณีย์อยู่ข้างหลัง เห็นไหม ใครอยากได้สติ๊กเกอร์ กดป๊าป๊าได้เลยค่ะทุกคน สติ๊กเกอร์ มีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะ เอาไปได้ ใครอยากได้สติ๊กเกอร์นี่มาเลย เอาเลยครับตอนนี้เนี่ยค่ะสติ๊กเกอร์ของช่อง Gutumrod นี่ค่ะของ Gutumrod นี่นะ Gutumrod
แรงแรง เรียบร้อย แจกสติกเกอร์ขอบคุณครับ ไป เราเราจะไปกันต่อเลยไหม นี่นี่
ของป๊าเหรอ ใครเอาไปติดอ่ะน่ะ อาฟ้า
ตอนนี้เราแจกสติกเกอร์กันเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังจะไป
ตลาดรถไฟ
เย้ ไม่ได้ไปนานหลายปีแล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ไปตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะไปตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ไป ด้วยช่วยด้วย ตื่นเต้น
ไปกันสองคนด้วยนะ วันนี้ไม่ได้ไปนะ
จะเด็กดื้อ
แล้วแอบแอบออกมา แจกสติ๊กเกอร์แล้วก็แอบหนีเที่ยวกัน
เอ๊บอกแบบนี้แล้ว ไม่ต้องมาแอบหรอก แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาทำยังไงรู้ไหมคะ
ฮะ
รู้ไหมตื่นขึ้นมาทำยังไง
ตื่นขึ้นมาว่า
หายไปเลยวะเฮ้ยหายไปไหน
หายไปไหน หายไปไหน
เพื่อกันเลย
ไปเราไปกันต่อ
ยังไม่ยังไม่ไฟเขียวเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้ไฟแดงอยู่นะคะ
ติดอะไรขนาดนี้
ติดมาก
รถติดมาก
ติดตั้งแต่ยามนู่นถึงนี่ดูดิ โอ้โห ติดนี่นี่เอง
ไม่ไปหรอกอย่างเงี้ย อ๋อ
กว่าจะได้ผ่านมาสักที
ข้างหน้าก็ติดอีก
อืมข้างหน้าติดอีกค่ะ ชีวิต อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะดูดิตรงนั้นสวยเนาะ
ฮะ โกโปร
แต่เขาตกแต่งสวยมากเลยเนาะแบบว่าเนาะ มีอุโมงค์ด้วย โอ้โหยังโอ้แต่มันติดนิดเดียวนะมันติดเยอะเลยมาก ค่อยๆกระดึบกระดึบเป็นหนอนไป
พอมาถึง ตลาดรถไฟแล้วเดี๋ยว ไปหาที่จอดรถก่อน
ไปหาที่จอดรถแป๊บนึง ก็จะไปกัน แต่คนมาเยอะอยู่เนาะป๊าป๊าเนาะ
ใช่
เยอะมากเลย
ไป
ป๊าขอถือ
ไปเดินเล่นกัน
เอาป๊าขอถือนะครับ ไม่ใช่หนูควรลงก่อนนะ
ฮะ
ไม่ใช่หนูควรลงก่อนนะ
ไม่กัน
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างในกัน let's go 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 go
แล้วเราเดินเข้ามาที่โซนของกิน ของกินเต็มเลย
ส้มตำมานานอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
อ๋อน้ำใช่อันน้ำลาบเป็ด น้ำลาบ
<laughs>
ลืมอ๋อลืมว่าต้องอ๋อนี่ไงส้มตำโอ้กินไม่ได้อีกก็อยากกินมาก
เดี๋ยวเราเดินหาของกินกันก่อนเนาะ
ส้มตำ ส้มตำไม่เด้ออะไรอ่ะอันนี้ โอ้ฟ้า ฟ้า
หืม เออเดี๋ยวค่อยมากิน
โอเค
ของกินเยอะจนไม่รู้จะกินอะไรเลย ของกินเยอะมาก
จะกินอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย อาจารย์ช่วยหนูคิดหน่อยได้ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินกะเพรากะเพรากะเพร กะเพรากะเพรากะเพงกะเพรา กระเป๋า ตอนนี้นะคะจะไปกินกระเป๋ากันนะ กะเพรากะเพรา
ไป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 กะเพรากะเพรา
กระเป๋ากระเป๋าก็ก้องก้อง
ขนมปัง
ขนมปังนี้ได้ไหม
เออ
ได้แล้วแต่
ไปกินตอนเช้า
เดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวว่ากันอีกที
อันนี้อะไรอ่ะป๊า
หม่าล่า
โอ้มาแล้วอุ้ยอยากกินเลย
โอ้ยนี่ไอติม
ที่บ้านนี้ก็มี อะไร โอ้โหอะไรอ่ะอุ้ย
โอ้มีแต่ของกิน เต็มไปหมดเลย
พี่ป๊าอุ้ยอยากกินอะไรเนี่ย
เออ
เนี่ยอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไข่หมึกทองเหรอ
ไข่หมึก
อยากกินทางนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
อยากกินร้านนี้อยากกิน
ฮะ
อยากกินหมดเลยอ่ะ อยากกินไปหมดเลยเนาะป้าเนาะ เพราะว่าของเยอะมากเลย ได้ร้านแล้ว
ได้ร้านแล้ว เราจะมา กินกะเพราถาด
เพรา
กะเพราถาด
ชื่อร้านเหรอ
มันเป็นถาด
ฮะ
เป็นถาดมาเลย
เขาถาดหรือว่าถาด <laughs> กินคนเดียวเหรอ
กินด้วยกัน <laughs>
เบิ่มเบิ่ม อิ่มอิ่ม
แล้ว สุดยอด อร่อยไหมลูก
ค่ะเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปหาหนมหนมกิน นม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 กินกันเลย
ดูด้วยดิ
กินอะไรนี่ คืออันนี้ไปฝากมันไม่เปล่าลำไยอ่ะ น้ำลำไยอ่ะ โหตอนนั้นน้ำแข็งละลายหมดแล้วมั้ง <laughs> ซื้อตาจะกลับบ้านดีกว่า บ้านผมปลอมเลย
อืม นี่ นี่ยังดีนะ มากันสองคน ขนาดมาสองคน นี่ขนาดมาสองคนนะ ถ้ามามีมาอีกคนนึงนี่ เจ๊ง
ต้มซ่าม ไม่ได้เงินฟ้า
<laughs> หมดเดหมดตูด
ตัว
ถ่ายรูปไหม หนึ่งสอง ไป มา
ฮะ
โอเค แล้วเราจะกลับบ้านกันยังไง
เออ ได้ทำไมใส่ไม่ได้โอเวอร์ไหนเขาดูของหน่อยจ้า โอ้โห
ของแบบเบิ่มเบิ่ม
เยอะแยะเลย ใช่ จุกๆเลยนะจุกๆ
จุกจุก เรา กลับกันดีกว่า เนาะ
ปลาข้างในมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ป้าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เข้าไปดูไหม
ไม่เอา
อ๋อข้างในเป็นรถ
เข้าได้เหรอ
ได้ได้ปลาเข้าได้
ไม่ได้
ฮะ เมื่อกี้เขาจะเข้าไปได้เลย
เขาทำงานอยู่ข้างในเขาทำงานอยู่ข้างใน
ฮะ
มันคนละที่กัน คนละที่กัน
เมื่อกี้เขาเข้าไปได้
เขาทำงานอยู่ข้างใน ไป เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ดีไหม ไม่ถ้าเราอยู่นานกว่านี้เราอาจจะเสียตังค์มากกว่านี้ เราเพราะฉะนั้น
อุ้ยอยากดูนะอยากได้นี่อยากดู อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น
เพราะฉะนั้นเรา กลับกันดีกว่า
เดี๋ยวหมดเงิน
เดี๋ยวหมด
สวัสดี
นี่นี่นี่เนี่ยป้าเคยกินแบบนี้
อันไหน
เนี่ยสีฟ้า
นี่เหรอ
อืม
จริงเหรอ
เมา
ฮะ
เมาหัวทิ่มเลย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
มันเป็นมันเป็น ผสมน้ำผลไม้ผสมแอลกอฮอล์แล้วก็ไปปั่น
อะไรคือแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ก็คือเหล้าเบียร์พวกนี้
แอลกอฮอล์ล้างมือเหรอ แอลกอฮอล์ไว้ล้างมือเหรอ
อื
โอ๊ยเจ๊
ม
เนี่ยบ้าดูดิ เนี่ย
อืม
ได้เหรอ เพราะมันหัก ตอนแรกว่างเยอะมากเลยเนาะ
นี่ยังเดินไม่หมดเลยฝั่งนี้ยังไม่ได้มาเดิน
ฮะ เหรอ ผ่านผ่าน ผ่านผ่าน
ใหญ่มาก
ฮะ
ใหญ่มาก